ปิดตำนาน ตั้งฮั่วเส็ง ห้างดังย่านบางลำพูให้บริการวันสุดท้าย กลายเป็นตำนาน ตั้งฮั่วเส็ง ห้างดังย่านบางลำพูประกาศให้บริการวันสุดท้าย พร้อมขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน วันที่ 20 พฤศจิกายน 68 Facebook Page แท่งหัวเซ็งกรุ๊ป https://www.facebook.com/tenghuaseng ได้โพสต์ข้อความถึงลูกค้าโดยระบุว่า วันนี้ตั้งฮั่วเส็งบางลำพู เปิดบริการวันสุดท้ายค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ซึ่งหลังจากที่ข้อความดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น อาทิเงียบอีกแล้ว แล้วจะเลิกกิจการไปเลยเหรอคะขอบคุณที่ให้บริการมายาวนานตกใจ เพราะเพิ่งเห็นโพสต์ขอให้พลงอทุกคนโชคดีค่ะ ห้างสมัยเด็กของเราไปหมดแล้ว เพิ่งไปมาเมื่อวานซืนเสียดายใช้บริการตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนและอื่นๆ สำหรับตั้งฮั่วเส็ง บางลำพูก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2497 โดยยุคเริ่มต้นเปิดเป็นร้านขายถ้วยชามในย่านบางลำพูชื่อว่า ร้านหงเสง จากนั้นในปี 2505 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น ตั้งฮั่วเส็ง และปรับมาเป็นการขายเครื่องเย็บปักถักร้อยอุปกรณ์งานฝีมือ ซึ่งถือเป็นร้านที่ใหญ่มากๆ ในยุคนั้นก่อนขยายกิจการเปิดมินิซูเปอร์มาร์เก็ตและเปิดเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ขึ้นและขยายไปเปิด ตั้งฮั่วเส็งธนบุรี กระทั่งเจอวิกฤตต่างๆ และเมื่อปี 2567 ได้มีการประกาศปิดสาขาธนบุรี ลงก่อนที่ล่าสุด จะมีการประกาศปิดสาขาบางลำพูที่ถือว่า เป็นสาขาแรก